ได้เวลา
ให้อาหาร
ให้อาหารให้อาหารอะไรครับคุณป้อม ช่วยอธิบายหน่อยครับ
แมงกุด
แมงกดโอเค แมงกด
ได้ยามามี
แล้วอะไรน่ะขาวๆนั่นน่ะ แล้วคนให้น่ะขาวไหม
เอาเลย
ไม่ขาว
ไม่ขาว
เอาเทเลยป้อมเทเลยไหมเนี่ย
เทเลย
ไม่เทดอกเทหมดเดี๋ยวมันหนาเลย
เทได้เลย
เออก็ลงมา
ใส่เข้าไปกลางๆนั่นน่ะนั่นแหละ
ไม่ใส่
เดี๋ยวพอมันล้นปุ๊บเราก็เกลี่ยไปทางนู้นใช่ไหม
จ้ะ
มันก็จะไปเต็มบ่อ นี่กำลังกินกำลังนอนใช่ไหมวัยนี้หรือว่ากินไม่นอนเลย
โอ้มันไม่รู้จักนอนหรอกเฮีย
อ๋อกินอย่างเดียวไม่นอนเลย
จ้ะไม่ใช่คน คนต้องนอนพักผ่อนมาก
อ๋อแล้วคนที่ให้อาหารหนอนนอนไหมหรือว่าตื่นมาให้อาหารหนอนทั้งคืนเหมือนกัน
ได้ยินเสียงอะไรแคกแคกแคก
ได้ยินเสียงอะไรไม่ได้
อ๋อ เสียงหนูมากินหนอนหรือเปล่า
ในนี่ไม่เข่าใช่ไม่มีเข่า ไม่เข่าถ้าเข่าเนี่ยเห็นรอยเลยไม่มีเข่า
มันเข้ามามันก็อิ่มมาดี
ลองเข้ามาไปมันลึก
ตอนแรกมันก็กินหนอนจากนั้นหนอนก็กินมันใช่ไหม
ใช่
เอาแล้วทำไมหนอนมันถึงกินหนูได้อ่ะ
มันตาย
อ๋อเหรอคนเลี้ยงบล็อกหัวมันเหรอ
ออกหัวมันเลย
นี่พอเราใส่แป้งเข้าไปกลิ่นมันก็จะออกเปรี้ยวๆนะ
จ้ะ
เหมือนบูดๆแต่ตอนแรกถ้าใส่ไส้ปลาไปกลิ่นมันก็จะออกเน่าๆหน่อยนึง หนอนนี่เอาไปทำอะไรครับคุณป้อม
เอาไปบด
บดอย่างนี้เลยเหรอมันก็เป็นน้ำหมดอะดิ
ไม่ ให้มันแห้งก่อนดิ
อ๋อให้หนอนมันแห้งก่อน
จ้ะ
พอหนอนแห้งแล้วยังไงอีกครับ
แล้วก็เอาไป
เอาไปคั่ว
คั่ว
ให้มันกรอบๆจากนั้นก็ปั่นปื๊ดเป็นผง
จ้ะ จ้ะ
ผสมกับ
อาหารให้ไก่
อย่างสิผสมกับอะไรนะ ที่เราผสมกันอยู่ทุกวันนี้
นึกไม่ออก
เราไปเอามาจากทะเลใช่ไหม
อ๋อ ปู
ปู
กุ้ง
กุ้ง
แล้วก็
ก็ปูกับกุ้งปูกับกุ้งนี่ก็มันเป็นเปลือกมันนะ
แมง
ไม่ใช่ตัวมันนะ
จ้ะ
ถ้าตัวมันนะคนเอามากินใช่ไหม
คนเอาไปกิน
เป็นเปลือกเป็นหัวมัน ปูก็เป็นก้ามปูกระดองปูใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
แล้วก็มาปนไก่พวกนี้ แล้วถ้าเกิดไก่กินแล้วมันดียังไงอ่ะ
โอ้สมบูรณ์
ก็แข็งแรง
สมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วย
มันเป็นเรื่องของไอ้นี่หรือเปล่าเป็นเรื่องของไอ้ เล็บ เกล็ด กระดูกโครงสร้าง
จ้ะ
สร้าง
ปากใช่ไหม
จ้ะ
ปากมันพวกนี้เป็นแคลเซียมเป็นอะไรมันก็จะแข็งแรงเป็นมันแข็งเหมือนกันเถอะนะ
จ้ะ
เวลาไปต่อสู้ไปอะไร ในบ่อนี้มันมีนี่ด้วยนะมีแมงเนี้ยมีแมงวันลายเนี่ยบินอยู่ตรงนี้เห็นไหม
แมงวัน นี่มันไข่ตรงนี้
มันก็ออกมาจากบ่อนี่นี่ไข่นี่มาวางไข่เนี่ยเห็นไหม
นี่ไข่
เนี่ยมาวางไข่นี่ไง
นี่เห็นไหมเหลืองๆนี่
ใช่มันมาวางไข่เนี่ยบินเต็มเลยนี่เห็นไหมเนี่ย
จ้ะ
นี่คือแมงวันลายนั่นแหละ
ทีแรกผมว่าไปรอดอย่างเงี้ยที่มาถ่ายรูปก่อน
แต่จริงๆบ่อมันจริงๆอยู่ข้างนอกบ่อบินของมันอะ เราไม่ได้ให้มันมาไข่ที่นี่แต่นี้มัน
เดี๋ยวมันลง
ไม่ได้เชิญหรอกมันมามันเองนะ
นี่มาจากนี้
มามันเอง
มันลง
ตามธรรมชาติ
ตามที่มันหลุดของมันไปอะตามธรรมชาติแหละ อ่ะ ลุงทรงสวัสดีผู้ชมหน่อย ทรงสวัสดีหน่อยครับ
กำลังให้หาหนอนมือเปื้อนมาว่ากันนะครับสวัสดีครับตัวขี้ออกมา
สวัสดีครับเอ้า อภัสราสวัสดีครับนะเดี๋ยวคุยพบกับป้อมกับ
สวัสดีค่ะ
พ่อใหญ่เมาใหม่พรุ่งนี้นะ
จ้า